สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ อยู่ไหน
ก็อยู่ที่วัดหลวงพ่อโสธรนะคะ
ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าวัด
มากับคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ก็กำลังจะเดินเข้าไปนะคะมา
ตอนนี้อยู่กันตรงหน้าอุโบสถหลังใหม่นะครับ
เฮ้ยกล้องหน้ามันจะไม่ชัดกันนะสิ
อันนี้ถ่าย Socialcam พ่อ
อ๋อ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 
โอ้ยปอเช่วันนี้ปอเช่มาด้วยนะคะ
ปอร์เช่มาด้วย
ครับ
นี่
ปอร์เช่จะอยู่กับพ่อ
ปอเช่จะอยู่กับพ่อตลอดเลยอ่ะพ่ออุ้มปอเช่หน่อย
เอ้ยมันทำไมอยากจะอยู่แต่
เออตั้ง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 เอ่อสามพัน
นี่นะคะ มีวัด เนี่ยดูนี่กำลังจะเข้าไปข้างในแล้วเนาะ
อืม
พ่อกำลังจะเข้าไปแล้วใช่เปล่า
เออเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันแล้ว
ใช
เราจะมาทำบุญที่วัดหลวงพ่อโสธร
่ ใช่ค่ะ อย่างที่พลอยบอกไปเมื่อกี้นะคะก็เมื่อกี้ชุดเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะชุดเป็นแบบเอวลอยก็
นะ
อันนี้เอาขึ้นมาอย่างนี้ได้ ใช่ป่ะพ่อ
ใช่แล
ชุดมัน้แบบดูสุภาพได้
ว อ่า ตอนนี้เราก็เพื่อให้สุภาพเราก็ต้องทำตามกฎระเบียบที่ทางวัดเขาตั้งไว้
นี่
นี
เห็นป่ะ
่
อืม
อ่าพูดดิ
แล้วพอเราออกมาเดี๋ยวเราไปต่อเราก็ค่อยดึงลงเนาะ
นะ แล้วตอนนี้เราก็ต้องไป ใส่เสื้อคลุมที่ทางวัดเขาจัดให้ด้วย อ่าอ่าเราเข้าไปกัน
ไป โอเค ค่ะและนี่นะคะก็ต้องใส่ชุดคลุมแบบนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าให้สุภาพเรียบร้อยนั่นเองนะคะต้องใส่อันนี้พลอยก็เข้าไปเรียบร้อยแล้ว เนาะ เตรียมกลับแล้วนะคะ เราก็ต้องมาใส่แขวนนะคะ เก็บไว้ให้เขาให้เรียบร้อยนะ ฮัลโหล ฮัลโหล ตอนนี้นะคะก็ นั่งรอคุณพ่อกับคุณแม่อยู่นะคะ ผลัดกันเข้าไปคนละรอบนะ เพราะว่า
รองเท้าอ่ะ
<laughs> กลัวลงนะไม่ใช่หรอก มีแมวมาด้วย มีปอเช่มาด้วย ปอเช่ครับทักทายหน่อยเร็ว ทักทายหน่อยปอเช่ ให้ปอเช่นั่งรอ เมื่อกี้ก็ต้องพัดให้ปอเช่เพราะว่าปอเช่ร้อนนะคะ ต้องพัดให้เขา เดี๋ยวต้องถอดเสื้อแล้ว เพราะว่าหนาวหนาวตอนนั่งมาในรถ
รอ
ปอเช่หนาว นะคะ ก็นั่งรอ
ดู ดู ดูท่านั่ง ดู ดู โชว์แล้ว โชว์
ช่วยดูด้วยช่วยดูด้วย
ประเทศโชว์ นั่น
ปอเช่นั่งให้สุภาพเรียบร้อยนะ
พอที่นั่งให้สุภาพเรียบร้อยนะ
เพราะว่าอยู่ตรงไหนตอนนี้อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงหน้าอุโบสถนะ
อยู่ตรงไหนนะ ทำตัวให้สุภาพด้วย
ทำตัวให้สุภาพเลยนะ
ทำตัวให้สุภาพเดี๋ยวนี้
ดูดู
ตัวเองบอกปอเช่ทำตัวให้สุภาพ
ดู ดู ดูอึนด้วย อึนด้วยดู
<laughs> ปอเช่
ปอเช่ทำไมทำแบบนี้ล่ะหืม
ทำไมปอเช่ทำอย่างนี้เนี่ย
ทำไมปอ
ปอเช่ให้สุภาพสิสุภาพ
โอ
สุภาพสิค้รับพี่ปอเช่
อย่าว่า อย่าว่า ไม่ไม่ถ่าย
พี่ปอเช่เราไม่ค่อยสุภาพเลยนะวันเนี้ย นะ เดี๋ยวน้องๆ เอฟ ซี ปอเช่ เขาผิดหวังนะ ไม่ได้เลยนะ
อืมปอเช่
วันนี้พี่ปอเช่แบบว่าอึนนิดหน่อยนะคะ เพราะแบบว่า
ปอเช่เท้าเจ็บ
เท้าเจ็บ เจ็บเท้านะคะ หาอะไรใส่ปากหน่อย เอ้าพูดเลย
พูดสิ
พูดเลย
พูดสิ
เอาใหม่ก่อนดีกว่าเพราะว่าหน้าไม่สวยเลยว่ะ อยู่ที่หาดบางแสนแล้วนะคะ
คะ
วันนี้เราก็มาไหว้หลวงพ่อโสธรกันนะ
เออ
ก็เลยแวะมาเที่ยวที่หาดบางแสน
มาเดินเล่นแป๊บเดียว
มาเดินเล่นมีปอร์เช่มาด้วย แต่ว่าปอร์เช่ออกกล้องไปแล้วนะคะ เมื่อกี้
เออเดินเดินเข้ามาหน่อยปอเช่เดินเข้ามาหน่อย
เอาปอร์เช่
อ่าเนี่ยคุณแม่เขาเขาอุ้มปอเช่มาเที่ยวที่บางแสนด้วยกัน
ใช่
อ่าปอเช่มองกล้องนิดนึงเออเป็นไงปอเช
ปอร์เช่ทักทายหน่อย
่ กลัวทะเลที่เนี่ย
กลัวทะเลนู่น
เออเฮอ
จับปอร์เช่ลงทะเลเลย
อ่าอ่าคุณแม่มาอุ้มปอเช่ตะกลับไป
บ๊ายบา ย
bye bye ก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อน
นั่งทานบรรยากาศกัน ใกล้ๆริมชายหาดของบางแสน
ค่ะใช่แล้ว
นะ
เก้า
วันนี้ก็
สั่งอาหาร
สั่งอะไรมากิน
สั่งอาหารมี
มา
บ้าง
ปูมีกุ้งมีปลา
มีปูมีกุ้งมีปูนึ่งปูม้านึ่ง
มีต้มยำปูนึ่ง อืม
กุ้งย่าง แล้วก็ปูนึ่งมะนาว ต้มยำทะเลนะคะ ก็ข้าวผัดทะเลสั่งมากันแค่นี้ ว่ากินกันสี่คน ก็ตาเนี่ยค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วกันถ่ายตัวเองนิดนึงดิ